หนึ่งในใต้หล้า บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า วิญญาณสงครามเต่าดำ ครืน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  ท่ามกลางค่ายกลเก้าเทพมังกรประหาร คลื่นหลิงที่แปรปรวนรุนแรงกวาดออกมาขณะที่มังกรพยายามดิ้นรนต่อสู้ ทว่าพวกมันก็ถูกผูกมัดไว้อย่างแน่นหนาด้วยโซ่ตรวน แสงเย็นเยือกวูบวาบบนหนามแหลมกลืนกินคลื่นหลิงในร่างของมังกรเหล่านั้นไป ขณะที่ถูกกลืนกินทุกคนสามารถรู้สึกได้ว่าค่ายกลก็อ่อนกำลังลง ในตอนนี้มู่เฉินที่ถูกเสี่ยหลิงจือโรมรันพันตูไม่หยุดก็ไม่สามารถแบ่งสมาธิออกมาควบคุมค่ายกลได้ ทำให้อาจารย์ผีพบช่องโหว่และทำลายค่ายกลได้ง่าย ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้คงอีกไม่นานค่ายกลก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆ เมื่อมู่เฉินเห็นก็ขมวดคิ้วดูเหมือนว่าเสี่ยหลิงจือเทหมดหน้าตักและตัดสินใจที่จะจัดการเขา แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นภัยคุกคามต่อเขาไม่น้อย ทำไมไม่หยิ่งอีกต่อไปล่ะ เมื่อเห็นสีหน้าของมู่เฉินเสี่ยหลิงจือก็เยาะเย้ยพร้อมกับความสะใจพลุ่งพล่านในดวงตา เขายอมจ่ายราคาแพงเพื่อฆ่ามู่เฉิน ดังนั้นนี่บอกได้ว่าเขาเกลียดมู่เฉินขนาดไหน ทว่าเผชิญกับการเยาะเย้ยของเสี่ยหลิงจือ มู่เฉินก็แค่สะบัดแขนเสื้อการโจมตีของวิญญาณสงครามทั้งสองบ้าคลั่งขึ้น ทำให้ร่างเงาโลหิตอมตะสั่นสะเทือนไม่หยุด ชัดว่ามู่เฉินต้องการฆ่าเสี่ยหลิงจือก่อนที่อาจารย์ผีจะทำลายค่าลอกลได้ ทว่าร่างเงาโลหิตอมตะไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง มันสามารถเปลี่ยนสถานะของสสารได้ หากได้รับการโจมตีรุนแรงก็จะเปลี่ยนเป็นภาพลวงตาเพื่อลบล้างความเสียหายบางส่วน แต่ถ้ามันโจมตีก็จะมีรูปแบบแท้จริง มีความสามารถทั้งรุกและรับยากที่จะจัดการนัก ฮ่าฮ่าแกคิดจะจัดการข้าก่อนเหรอ เป็นไอ้หนูที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจริงๆร่างเงาโลหิตอมตะของข้าเป็นสิ่งที่แกจะทำลายได้เหรอ เสี่ยหลิงจือล้อเลียนหลังจากเห็นความตั้งใจของมู่เฉิน จอมยุทธที่เฝ้ามองโดยรอบก็ส่ายหัว ร่างเงาโลหิตอมตะของเสี่ยหลิงจือยุ่งยากเป็นพิเศษในการจัดการ แม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายก็ยังต้องเผชิญกับความยากลำบาก แม้ว่ามู่เฉินจะมีวิญญาณสงครามทรงพลังเคียงข้าง แต่ชัดว่ายังไม่ถึงระดับที่สามารถปราบร่างเงาโลหิตอมตะได้ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีต่อมู่เฉินมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มู่เฉินก็รู้สึกเช่นกันดังนั้นเขาจึงโบกมือเรียกอสรพิษและเต่าให้มาอยู่รอบตัว จะยอมแพ้หรือ เสี่ยหลิงจือเค้นเสียงในที่สุดมู่เฉินก็รู้แล้วว่าตนเองพยายามอย่างไร้ประโยชน์ มู่เฉินเหลือบมองเสี่ยหลิงจืออย่างไม่แยแส จากนั้นฝ่ามือก็วาดตราประทับวิญญาณสงครามทั้งสองกวาดลงมากลายเป็นมหาสมุทรพลังหนาแน่น คลื่นก่อต่อขึ้นเหนือมหาสมุทรอย่างต่อเนื่องกระแสน้ำวนมหึมาก็ปรากฏทุกคนรู้สึกได้ว่ารัศมีจั้นยี่ของกองทัพทั้งสองพยายามรวมเข้าด้วยกันในเวลานี้ ความผันผวนที่น่าอัศจรรย์ของรัศมีก็กระเพื่อมออกไป หืม เมื่อเสี่ยหลิงจือเห็นฉากนี้ดวงตาก็หดลงก่อนที่จะเค้นเสียงที่แท้แกก็คิดจะหลอมรวมรัศมีจั้นยี่ของกองทัพทั้งสองเข้าด้วยกันนั่นเป็นความคิดที่ดีทีเดียวแต่แกก็ไร้เดียงสาเช่นกัน ผลลัพธ์ไม่ธรรมดาแน่หากรัศมีจั้นยี่ทั้งสองกองทัพสามารถหลอมรวมเข้าด้วยกันแต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้สำเร็จ ถ้ามู่เฉินเป็นคนที่สร้างกองทัพทั้งสองขึ้นมาเองอาจเป็นไปได้ที่จะหลอมรวมรัศมีจั้นยี่ของพวกเขาไว้ด้วยกันแต่เห็นได้ชัดว่ามู่เฉินไม่มีความสามารถในการสร้างกองทัพดังกล่าวดังนั้นจึงยากที่เขาจะทำได้ ผู้ชมก็พากันส่ายหัวชัดว่ามองการกระทำมู่เฉินเป็นการดิ้นรนครั้งสุดท้ายโดยที่มีโอกาสล้มเหลวสูง ซ่าซ่า ภายใต้ความสนใจมหาสมุทรรัศมีจั้นยี่ก็กระเพื่อมไหวอย่างต่อเนื่องรัศมีทั้งสองสายเริ่มติดต่อกันทว่าเมื่อใดก็ตามที่เกิดความพยายามที่จะหลอมรวมก็จะเกิดการปฏิเสธซึ่งกันแอละกันทำให้ล้มเหลว ดูเหมือนนะว่าแกจะล้มเหลวแล้วรอยยิ้มเย้ยหยันของเสี่ยหลิงจือหนาแน่นขึ้นขณะที่ดวงตาหรี่แคบลง มู่เฉินยกเปลือกตาขึ้นจริงเหรอ ทันใดนั้นมือของเขาก็กำแน่นกระบี่แก้วปรากฏขึ้นในมือจากนั้นเขาก็เฉือนไปที่มหาสมุทรรัศมีจันยี่ หลอมรวม เสียงคำรามดังก้องลำแสงกระบี่ถูกยิงเข้าสู่มหาสมุทรรัศมีจันยี่ทำให้มหาสมุทรเดือดพล่านสงบลงพลังงานที่แตกต่างกันสองสายเริ่มหลอมรวมเข้าด้วยกันราวกับแม่น้ำสองสายไหละมาบรรจบกัน ตุ้ม ช่วงเวลานั้นทุกคนก็ได้เห็นการหลอมรวมของรัศมีจันยี่สุดจะพรรณนาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและปกคลุมทั่วทั้งภูมิภาคด้วยแรงกดดัน ทุกคนตกตะลึงเมื่อเห็นวังวนรัศมีจันยี่หมุนคว้างก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวมหึมาจะยาตราออกมาอย่างช้าๆรูปร่างคล้ายเต่าแต่ช่วงกรามดูเหี้ยมโหดขึ้นมากส่วนหางเป็นอสรพิษขดอยู่รอบๆกระดองมันส่งเสียงขู่ดังลั่นขณะที่กระจายรัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตออกไป ร่างกายเป็นเต่าหางเป็นอสรพิษนี่ก็คือเทพอสูรเต่าดำ ร่างมหึมาของเต่าดำถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายจั้นเหวินที่หนาแน่นซึ่งมีจำนวนถึงหกล้านลาย วิญญาณสงครามที่ทรงอำนาจนี้เป็นสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายยังเกรงกลัว เมื่อรัศมีจั้นยี่ของกองทัพสังหารวิญญาณและกองทัพดับปีศาจควบรวมเป็นวิญญาณสงครามใหม่ใบหน้าของเสี่ยหลิงจือก็แข็งค้างก่อนที่จะพึมพำด้วยความกลัวและสิ้นหวังเป็นไปได้ยัง เป็นไปได้ยังไง เขาไม่เคยคิดว่ามู่เฉินจะประสบความสำเร็จนี่เป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำได้ แต่ต่อให้จะไม่เชื่อขนาดไหนเรื่องมันก็เป็นจริงแล้ว เสี่ยหลิงจือรู้สึกถึงไอคุกคามจากวิญญาณสงครามเต่าดำแม้แต่ในระดับตี้จื้อจุนขั้นปลายวิญญาณสงครามที่มีลวดลายจั้นเหวินราวหกล้านลายก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงสุด อาจารย์ผีทำลายค่ายกลเร็วเข้า เวลานี้เสี่ยหลิงจือได้แต่คำรามอย่างรีบร้อน อาจารย์ผีที่กำลังทำลายค่ายกลอย่างสบายๆก็ต้องตกใจก่อนที่สีหน้าจะเคร่งเครียดลงหลายส่วนเห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่ามู่เฉินจะบรรลุเป้าหมายเช่นนี้ เขาสูดหายใจเข้าลึกไม่กล้าลากเวลาอีกต่อไปสัญลักษณ์หลิงยิ่งมากมายพุ่งออกมาจากแขนเพิ่มความเร็วในการเจาะทำลายค่ายกล เขารู้ว่าถ้าเสี่ยหลิงจือพ่ายแพ้ในมือของมู่เฉินตัวเขาคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชายหนุ่มคนนี้ ภายใต้สายตาไม่อยากเชื่อมากมายมู่เฉินก็รู้สึกโล่งใจเมื่อมองวิญญาณสงครามเต่าดำที่จริงก็เป็นไปตามที่เสี่ยหลิงจือคาดการไว้ปัจจุบันตัวเขายังไม่ได้มีความสามารถในการหลอมรัศมีจั้นยี่ของสองกองทัพเพื่อสร้างวิญญาณสงครามใหม่ แต่โชคดีที่เขามีกระบี่เกล็ดจักรพรรดิและสิ่งนี้มีรัศมีของจักรพรรดิฟ้าเคลือบอยู่ดังนั้นเขาจึงใช้รัศมีนี้เพื่อบังคับให้เกิดการหลอมรวม แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ประสบความสำเร็จ มู่เฉินเงยหน้าขึ้นมองเสี่ยหลิงจืออย่างเย็นชาอีกฝ่ายไม่มีท่าทางอวดดีโดยที่ใบหน้าซีดเผือดไปหมดแล้ว ฉีกมันเป็นชิ้นๆซะ มู่เฉินยิ้มเหี้ยมมือโบกลงวิญญาณสงครามเต่าดำแผดเสียงเปิดปากกว้างกระแสรัศมีจั้นยี่ยิ่งใหญ่กวาดออกซึ่งภายในมีเสียงคำรามแห่งการเข่นฆ่าไม่มีที่สิ้นสุด ปราการแม่น้ำโลหิต เผชิญหน้ากับวิญญาณสงครามเต่าดำเสี่ยหลิงจือก็ไม่กล้าชักช้าตราประทับในมือเปลี่ยนแปลงวูบไหวร่างเงาโลหิตอมตะก็เปิดปากแม่น้ำสีแดงเลือดขนาดใหญ่พุ่งออกมากลายเป็นแนวป้องกัน ตุ้ม รัศมีจั้นยี่ปะทะกับปราการทำให้ปราการละลายเป็นชั้นๆทันทีจากนั้นก็เจาะทะลุกระแทกร่างเงาโลหิตอมตะจังใหญ่ ในช่วงเวลาวิกฤตเสี่ยหลิงจือควบคุมร่างเงาโลหิตอมตะเปลี่ยนแปลงเป็นภาพลวงตาทันทีดังนั้นแม้ว่ากระแสรัศมีจ้นยี่จะปะทะเข้ามาแต่ส่วนใหญ่ก็ทะลุผ่านไปหลังจากที่กลายเป็นภาพลวงตา ด้วยเหตุนี้กระแสรัศมีจ้านยี่ที่ตอนแรกสามารถทำร้ายร่างเงาโลหิตอมตะได้อย่างหนักหน่วงก็ทิ้งรอยหลุมแผลเอาไว้เท่านั้นซึ่งมันได้เริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อเสี่ยหลิงจือเห็นฉากนี้ร่างกายที่เกร็งเครียดก็ผ่อนลงดูเหมือนว่ากระทั่งรัศมีจ้านยี่ที่รวมตัวกันก็ไม่สามารถจัดการกับร่างเงาโลหิตอมตะของเขาได้อย่างง่ายดาย ตุ้ม ทว่ามู่เฉินยังเผยท่าทางสงบก่อนที่จะสะบัดนิ้วกระแสรัศมีจ้านยี่ครางกระหึ่มพุ่งออกไปปะทะกับร่างเงาโลหิตอมตะอย่างต่อเนื่อง เมื่อเสี่ยหลิงจือเห็นการโจมตีนี้เขาก็เข้าสู่สถานะการป้องกันเปลี่ยนร่างเงาโลหิตอมตะให้กลายเป็นภาพลวงตาเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายร้ายแรง ตอนนี้เขาต้องลากเวลาให้กับอาจารย์ผีเพื่อทำลายค่ายกลพวกเขาจะได้ร่วมมือกันจัดการในเวลานั้นแม้จะมีรัศมีจันยี่มู่เฉินก็ถึงวาระต้องตาย รัศมีจันยี่ส่งเสียงหวีดหวิวในท้องฟ้าสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นมากทว่าจอมยุทธที่เฝ้ามองอยู่ก็ต้องขมวดคิ้วเนื่องจากพวกเขาตระหนักว่าถึงแม้จะมีการครอบงำของเต่าดำแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลกับร่างเงาโลหิตอมตะของเสี่ยหลิงจือสักเท่าไหร่ ด้วยสิ่งนี้เสี่ยหลิงจือสามารถลากเวลาออกไปได้ขณะที่ค่ายกลเก้าเทพมังกรประหารเริ่มทลายลงแล้ว ตุ้ม เกิดการกระแทกกันอีกครั้งแต่ร่างเงาโลหิตอมตะที่อยู่ในสภาวะลวงตาก็ส่งผลกระทบออกไปเกือบทั้งหมดเสี่ยหลิงจือยืนอยู่ด้านนบนอดไม่ได้ที่จะกลั้วเสียงหัวเราะไอ้เด็กเหลือขอแกจะพยายามอย่างไร้ประโยชน์ไปถึงเมื่อไร โง่หรือเปล่าเฮะ ได้ยินเสียงตะเบงของเสี่ยหลิงจือรอยยิ้มเย้ยหยันก็คงขึ้นบนใบหน้าสงบนิ่งของมู่เฉินขณะที่จ้องมองอีกฝ่ายไร้ประโยชน์จริงเหรอ เมื่อเห็นรอยยิ้มนั่นเสี่ยหลิงจือก็อึ้งไปก่อนที่จะก้มหัวลงมองร่างเงาโลหิตอมตะแสงหลิงรวมเข้าด้วยกันในดวงตาวินาทีต่อมาใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปรุนแรงเขาเห็นลูกแก้วผลึกแสงนับไม่ถ้วนในร่างเงาโลหิตอมตะโดยที่เขาไม่รู้ตัวพวกมันบินว่อนคล้ายกับหิ่งห้อย เมื่อมองไปที่ผลึกเหล่านั้นเสี่ยหลิงจือก็คิดบางอย่างออกใบหน้าซีดเผือดไปเลยทีเดียว ขณะที่ใบหน้าเขาไร้สีมู่เฉินก็ยิ้มบางก่อนที่จะวาดตราประทับด้วยมือข้างเดียวเสียงดังก้องขึ้นในใจ ผนึก เมื่อเสียงของเขาจบลงลูกแก้วผลึกแสงก็เปล่งประกายปกคลุมร่างเงาโลหิตอมตะไว้ทั้งหมดอึดใจต่อมาเสี่ยหลิงจือก็ต้องตะลึงหวาดหวั่นเมื่อเห็นว่าสูญเสียการควบคุมร่างเงาโลหิตอมตะทำให้มันมืดลงอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังหดตัวไม่ว่าเขาจะพยายามเทพลังงานเข้าไปเท่าใดก็ตาม นั่นเป็นคลื่นหลิงที่ผิดปกติของมัน บุกเข้าร่างเงาโลหิตอมตะตั้งแต่เมื่อไรกัน ช่วงเวลาที่ทะลุผ่านร่างไปเรอะ ใบหน้าของเสี่ยหลิงจือเปลี่ยนไปรุนแรง ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมมู่เฉินจึงยังโจมตีไม่ยั้งแม้ร่างเงาโลหิตอมตะจะไม่ได้รับผลอะไรก็ตาม ที่แท้มู่เฉินไม่ได้ตั้งใจจะทำลายร่างเงาโลหิตอมตะของเขาโดยรัศมีจั่นยี่ กระบวนท่านี้เขาแค่ต้องการอัดคลื่นหลิงที่ผิดปกติลงไป ข้าต้องสร้างร่างเงาโลหิตอมตะใหม่ เสี่ยหลิงจือกัดฟันแน่นตัดสินใจลบการเชื่อมโยงกับร่างนี้อย่างเด็ดขาดทว่าทันใดนั้นม่านผลึกก็บีบลงมาหาเขา เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นเจดีย์ผลึกแก้วใสขนาดใหญ่กดลงมา จากนั้นก็กลืนทั้งเขาและร่างเงาโลหิตอมตะเข้าไป เจดีย์หดตัวลงอย่างรวดเร็วแล้วลอยลงมาบนฝ่ามือของมู่เฉิน ผู้ชมต่างตกตะลึงกับฉากนี้แม้แต่อาจารย์ผีก็สีหน้าเปลี่ยนไปมาก ไม่มีใครคาดว่าเสี่ยหลิงจือและร่างเงาโลหิตอมตะที่ยืนตั้งมั่นก่อนหน้าจะถูกกักขังไว้ในเจดีย์ผลึกแก้วใสของมู่เฉินในพริบตา มู่เฉินไม่สนใจสายตาเหล่านั้นเขาก้มมองเสี่ยหลิงจือที่ตื่นตระหนกอยู่ในเจดีย์มุมปากเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจข้าก่อนเสียงจะดังก้อง ไอ้หมาแก่ไหนแกลองวิ่งให้ข้าดูอีกครั้งสิ